ออส่วนสูตรแป้งท้าวยายม่อมทำง่ายอร่อยด้วยครับ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ หอยนางรมสดประมาณ 80 กรัมครับ ไข่ไก่ 1 ฟองครับ แป้งท้าวยายม่อม 3 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะครับ พริกไทยประมาณ 1 ช้อนชาครับ กระเทียมสับเล็กน้อยครับผม ต้นหอมสับเล็กน้อยครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะครับ เกลือเล็กน้อย และก็น้ำตาลทรายประมาณ 1 ช้อนชาครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ เริ่มจากนำแป้งท้าวยายม่อมนะครับ ผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วนเท่าๆกันก็คือ 3 ช้อนโต๊ะกับ 3 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ 1 ช้อนชา แล้วก็ต่อด้วยเกลือเล็กน้อยครับ เราก็จะใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะครับผม คนให้เข้ากันก่อนนะครับ เพราะว่าแป้งนั้นต้องคนให้เข้ากันดีก่อน แล้วค่อยใส่หอยตามลงไปครับ แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ต้นหอมโรยหน้าลงไปครับผม หลังจากนั้นก็พร้อมจะไปผัดแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะกันนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้กระทะเชฟบุ๊คนะครับ ทรงตื้นขนาด 26 เซนติเมตร รับรองว่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับ เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับผม ส่วนจะใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับ แต่ไม่ถึงกับแรงมากนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปแล้วรอให้กระทะร้อนนะครับ แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปครับ เราเจียวกระเทียมให้หอมนิดนึง อย่าให้เหลือง อย่าให้เกรียมนะครับ เดี๋ยวจะขมเกินไป เดี๋ยวพอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ พอกระเทียมได้ที่หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปครับผม ใส่ไข่ลงไปได้เลยครับ ครับ ผัดไข่ให้สุกสักนิดนึงนะครับ จะได้ไม่แฉะมากเกินไปนะครับ รอให้ไข่สุกทั่วๆก่อนนะครับผม ผัดให้ทั่วแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวแป้งออส่วนที่เราเตรียมใส่ไว้กับหอยนางรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปครับ เอาละครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปได้เลยครับผม ครับ ใช้ไฟปานกลางค่อนข้างไปทางแรงนะครับ หลังจากนั้นก็ผัดไปเลยครับ ถ้าไฟแรงมากเกินไปปัญหาก็คือแป้งข้างในจะไม่สุกนะครับ แต่ถ้าไฟอ่อนเกินไปก็จะแฉะนะครับ ไม่น่ารับประทานไม่เกรียมไม่อร่อยนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ออส่วนเหนียวๆไม่ติดกระทะเชฟบุ๊คเลยครับผม แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เห็นว่าแห้งแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งรีบเอาขึ้นนะครับ รอให้เกรียมสักหน่อยจะยิ่งหอมยิ่งอร่อยมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ผัดให้เกรียมแล้วก็ให้ตัวหอยสุกด้วย ถ้าหอยไม่สุกดีนะครับ เวลาวางไว้ในจานนะครับ จะมีน้ำหอยออกมา เพราะฉะนั้นต้องผัดหอยให้สุกด้วยนะครับผม โอ้โห ตอนนี้เกรียมและหอมน่ารับประทานจริงๆเลยครับผม ตอนนี้น่าจะได้ที่แล้วครับผม ก็ปิดไฟแล้วเดี๋ยวมาจัดลงจานกันเลยครับผม ตักใส่จานเสิร์ฟแบบนี้นะครับ จะรับประทานแบบนี้เลย หรือใครจะรับประทานคู่กับถั่วงอก หรือบางท่านก็อาจจะรับประทานคู่กับพวกซอสพริกศรีราชา ก็อร่อยแน่นอนครับ เสร็จแล้วครับ ออส่วนหอยนางรมสูตรแป้งท้าวยายม่อมครับ กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึง 2 เท่าทนทานกว่าเหล็กถึง 5 เท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ